สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม บ่าวหน่องมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันพ่อมนครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พ่อมนครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกเลขครับ 91 กับ 97 เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เลขมา มันเป็นเลขฝันของเพิ่น เพิ่นฝันเกี่ยวกับอันโทรศัพท์เพิ่นว่า งวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์อีกเพิ่นว่า อ้าว อีหยังคือสิเป็นแนวนี้เพิ่นว่า แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นถืกโตดครับ เพิ่นถูกโตด เพิ่นซื้อ 709 709 แล้วก็เพิ่นก็ซื้อ 9009 9779 เพิ่นก็ซื้อ 9119 เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นซื้อหลายโตอยู่ครับ บัดนี้เพิ่นก็ถืกโตด งวดนี้ครับผม เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากมาเว้าสู่ฟังอีก ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์อีกแล้วบ่าวหน่องเอ้ย พ่อจักสิว่าจั่งใด แต่ว่างวดที่แล้วนะ พ่อฝันว่ามีคนโทรมาหา เอางวดที่แล้วมาเด้อ ย้ำฟังงวดที่แล้วก่อน เพิ่นฝันว่ามีคนโทรมาหาสิเอาเงินมาให้ พ่อก็เลยซื้ออันเบอร์โทรศัพท์พ่อนี่ล่ะ เพิ่นว่า พอบัดนี้ เพิ่นก็ถืกเลข เพิ่นก็ว่า พอมางวดนี้ เพิ่นมาฝันว่าโทรศัพท์เพิ่นหายครับ หาอยู่เบิดคืนว่าซั่น หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ โทรติดอยู่ แต่ว่าหาบ่เจอ หาอยู่เบิดบ้านเพิ่นว่า พ่อก็เลยว่า ห่วย คือสิมาหายากแท้ คือจั่งโทรติดอยู่ แต่ก็บ่มีผู้ใดรับสายให้ หรือว่าผู้ใดลักไป เพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นก็หา เพิ่นก็ซอยกันหา ซอยกันหา ซอยกันโทร ติด เพิ่นว่า โทรศัพท์ติด แต่ว่าหาบ่เจอ หาจั่งใดก็หาบ่เจอ บ่าวหน่องเอ้ย เพิ่นว่า พอบัดนี้ เพิ่นก็จะว่า หาจนเมื่อยละ หาจนท้อแล้วล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมานั่ง เพิ่นก็เลยมานั่งลงหม่องโต๊ะ โต๊ะไม้เพิ่นนั่น มานั่งเทิงเก้าอี้ เพิ่นก็มานั่ง เอามือค้ำคางพุ้นน่ะ เอามือค้ำคาง เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ โทรศัพท์มาสิหาเห็น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า เอ้า คันสิเสียก็เสียซะ เพิ่นว่า ให้มันแล้วๆไป คันสิเสียหาบ่เห็นก็ซ่างมันเถาะ ว่าซั่น พอบัดนี้ เดี๋ยวสิลองโทรเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อน เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยให้ลูกสาวเพิ่นโทรเข้าในฝันน่ะ โทรเข้าแล้วปุ๊บ โทรศัพท์วางอยู่ข้างๆเจ้าของน่ะ เสียงดังขึ้นมาเลย นั่งแน่งนั่งแน่งนั่งแน่งขึ้นเลย อยู่ข้างเจ้าของนั่งน่ะ บัดหาจั่งใดคือหาบ่พ้อ เพิ่นว่า มาบัดโทรจนเมื่อย หาจนเมื่อยแล้ว มาบอกว่า อัน โทรเบิ่งอีกก่อนว่าซั่น โทรศัพท์ก็ดังอยู่ข้างๆ เจ้าของนั่ง เอ้า เพิ่นว่า บัดที่เจ้าของหาอยู่คือหา ผู้ใดหาก็บ่เห็น บัดสิเห็นก็มาเห็นเอาง่ายๆ เพราะบัดนี้เพิ่นก็เลย มันสิมา อันนี้ เลขโทรศัพท์พ่ออีกบ่บ่าว เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า อันลงท้ายโทรศัพท์พ่อเลขหยัง บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ บ่าวหน่องก็เลยถามว่า อันโทรศัพท์พ่อนั่นเลขหยัง เพิ่นก็บอกว่า เอาสามโตหรือจะเอาสี่โต บ่าวหน่องเลยว่าเอาสี่โตดีกว่า เอาสี่โตท้าย เอาสี่โตท้าย มันจั่งสิ อัน ไอ้อิหยังอะ เอาสี่โตท้ายเด้อ งวดนี้ขอสี่โตท้าย แต่ว่างวดที่แล้วน่ะ เพิ่นซื้อแค่สามโตท้ายครับ เพิ่นซื้อแค่สามโตท้าย อันโทรศัพท์เพิ่น สามโตท้ายของเพิ่น 790 790 อันนี้คือสามโตท้ายไอ้โทรศัพท์เพิ่น เนี่ย เพิ่นก็เลยซื้อ เพิ่นก็เลยถืกโตด เพราะวันนี้บ่าวหน่องก็เลยขอสี่โตท้ายเพิ่น 8790 8790 สี่โตท้ายโทรศัพท์พ่อมนครับ เอาลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับผม บ่าวหน่องได้เลขมา บ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง อายุพ่อเพิ่น เลยถามอายุพ่อเพิ่นนำ 69 ปี ปีหน้าก็ 70 69 ปี ปีหน้า 70 ครับ 69 ย่าง 70 ลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขโทรศัพท์พ่อมนครับ เพิ่นฝันว่าโทรศัพท์หาย หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ พอบัดสิมาพ้อ วางอยู่ข้างๆ เจ้าของ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 16 นี่ล่ะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากให้ทุกคนเพื่อพิจารณาเนาะครับเนาะ เอาลองเบิ่งนะครับเด้อ สี่ตัวท้ายโทรศัพท์พ่อมนครับ 8790 ครับผม 8790 อ้าว ลองเบิ่ง บ่าวหน่องครับ พยายามที่จะเว้าสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าใจ หลายคนก็อาจจะเข้าใจ หลายคนก็อาจจะเป็นคนภาคกลาง ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยชัด ก็ฟังได้แหน่บ่ได้แหน่ก็มีคือกันครับ แต่ว่าส่วนมากบ่าวหน่องก็จะเว้าเป็นภาษาอีสานหลายกว่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวหน่องถนัดครับ เอาที่บ่าวหน่องถนัดดีกว่าเนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับพ่อมนครับ ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับผม ส่งท้ายปี มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงเลขแม่ฮันนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิลงเลขแม่ฮันนี่ให้ฟัง แล้วก็เลขฝันบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ฝันแล้ว บ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่ฟัง จั่งใดก็คอยติดตาม คอยพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 16 ธันวา 66 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ หลายคนก็ถามมาเรื่องหลวงปู่สรวงนั่นละ เพิ่นว่าไปฮอดไสแล้ว ใกล้เสร็จแล้วยัง ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังบ่ทันเสร็จเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เหลือหลังคาครับ เหลือหลังคากับอัน ไอ้หยังอะ กับช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็สู้กันต่อไปครับ สู้กันต่อไป มันเฮ็ดบ่ได้สำเร็จภายในมื้อเดียว บ่ว่าอีหยังเนาะครับเนาะ บ่ว่าอีหยัง ความสำเร็จมันบ่ได้สร้างมาได้ด้วยวันเดียว แล้วก็ความสำเร็จการบอกบุญนี่ มันเฮ็ดบุญนี่ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับ มันต้องซอยกันเนาะครับเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ย ของแค่นี้เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ แม่นครับ เฮ็ดผู้เดียวมันก็ได้ผู้เดียวครับ บุญน่ะ คันเฮาเฮ็ดกันหลายคน มันก็ได้กันหลายคน มันก็แบ่งๆ บุญกันไปเนาะครับเนาะ ก็ส่ำว่าเฮามีหยังเฮาก็แบ่งกัน ก็คือตัวเลขนี่แหละ บ่าวหน่องได้มา บ่าวหน่องเก็บไว้ผู้เดียวก็ได้ บ่ต้องแบ่งหมู่ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ครับ บ่าวหน่องก็เลยเอามาแบ่งทุกคน แบ่งเอฟซี แบ่งท่านผู้ชม ให้ได้ฟัง ให้ได้เห็นกันสู่ผู้สู่คน อ่ะ งวดนี้ย้ำเลขพ่อมนอีกรอบหนึ่งครับผม 8790 ครับ 8790 ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้าน สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ รับโชคใหญ่ก่อนปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ